มาทำแกงฮังเลให้สามีลองทานกันค่ะนี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่ได้ทำแกงฮังเล ก็จะเริ่มจากการเตรียมหมูก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมู3ชั้นค่ะสันคอหมูสามีเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ติดมันนะคะ ถ้าเราทำกินเองก็คงจะเป็นหมู3ชั้นทั้งหมดเลยค่ะ บอกว่าวันนี้จะต้องตำพริกแกงเองค่ะ และนี่ก็เป็นวัตถุดิบเครื่องแกงของเรา ปรับตามสูตรสะใภ้ต่างแดนนะคะ เอาตะไคร้กับข่าลงไปคั่วก่อนค่ะนี่คือแม่ทำให้มาจากไทยนะคะ มาเริ่มตำน้ำพริกด้วยการใส่กระเทียมประมาณครึ่งหัว หอมแดง2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกสีแดงแช่น้ำนะคะ ความเผ็ดตามต้องการเลย แล้วก็ขมิ้นผงค่ะ ใช้เป็นแบบสดจะดีมากนะคะ ตามด้วยตะไคร้กับข่าที่เราคั่วไว้ค่ะเราไม่มีแบบสดนะคะถั่วเน่าไปแผ่นหนึ่งค่ะว่าไม่มีกระปิ ใส่กระปิก็จะเป็น1ช้อนโต๊ะนะคะ แนะนำว่าเครื่องแกงเอาไปปั่นดีกว่าค่ะ เพราะตำใช้เวลานานมากที่มันจะละเอียด พอดีเราไม่มีผงฮินเลนะ คือไปหาข้อมูลในเน็ตมา เครื่องแกงจะคล้ายพริกมัสมั่นก็เลยใส่พริกแกงมัสมั่นไป1ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงของเรามาหมักกับหมูนะคะ เห็นหลายสูตรมีการหมักกับสับปะรดด้วยนะเพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมและหมูที่นุ่มค่ะ พอทำเองก็คือหาหลายสูตรมาเราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ สูตรดั้งเดิมอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะแต่พอดีดูมาหลายสูตรมากแล้วก็ปรับตามความชอบค่ะ ที่เราว่ารสชาติจะกลมกล่อมสามีจะกินได้หมักหมูไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่รอหมูแล้วก็มาซอยขิงไว้รอนะคะ หมูของเราหมักได้ที่แล้วก็มาตั้งหม้อใส่น้ำมันค่ะ จากนั้นก็เอาหมูลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ กลิ่นก็คือหอมมากๆพอด้านนอกของหมูของเราเริ่มตึงๆนะคะ จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะคะ คนๆให้เข้ากันปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนค่ะ เนื้อหมูของเราสุกดีก็เปิดฝาชิมรสชาติค่ะ เราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ